สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แปะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของ รูปเกมที่เพิ่งจบไปนะครับ ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป1-0นะครับ มีหลายประเด็นนะครับที่เราอาจจะต้องมาคุยกันหลังเกมสักนิดหนึ่งนะครับ ขอความร่วมมือเพื่อนๆนะครับ ทุกคนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แปะนิดนึงนะครับ คนจะได้เห็นกันเยอะๆนะครับ ใครมีคำถามอะไร ใครอยากจะระบายอะไร ก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแปะช่วงท้ายนี่ก็จะมาเคลียร์คำถามให้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ เรามา คุยกันในประเด็นหลังเกม ที่เพิ่งจบไปในเรื่องของลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะครับ3แต้มในวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะสำคัญเพราะว่าสามารถที่จะขึ้นไปกดดันทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ที่พวกเขาจะไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดเป็นคู่สุดท้ายของคืนนี้นะครับ เกมนี้นะครับ มันมีหลายประเด็นที่เราอาจจะต้องพูดถึงแล้วก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วผลการตัดสินใจนะครับของเจอร์เกนคล็อปออกมาค่อนข้างจะดีนะครับ เหลือเชื่อว่าเขาเองตัดสินใจแบบนี้แล้วผลการแข่งขันมันออกมาแบบนี้ มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ลองเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สิ่งที่บอกว่าน่าสนใจประการแรกนะครับ ในเกมนัดนี้ ก็คือตั้งแต่การประกาศตัวผู้เล่นนะครับ ลงมาเลยลิเวอร์พูล ผมไม่เชื่อว่ามีใครที่จะสามารถจัดตัวผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงในนัดนี้ได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับ การพักเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แล้วส่งโจโกเมสลงมานะครับ การพักทั้ง ฟาบินโญนะครับติอาโกอัลคันตาล่านะครับ แล้วให้โอกาสเจมส์มิลเนอร์ลงมานะครับ การพักโมซาร่านะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ 3 ประสานแดนหน้าเล่นกันไประหว่างดิโอโกโชต้านะครับ แล้วก็ซาดิโอมาเน่แล้วก็ลุยดิอาส ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายคนมองว่า เป็นการจัดทัพแบบประมาทหรือเปล่า แต่ก็เข้าใจเจอร์เกนคล็อปนะครับ เพราะว่าเกมนัดนี้อย่าลืมว่าระยะห่างนะครับในการเตะกันเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาจนมาถึงวันเสาร์ลิเวอร์พูลดันมามีโปรแกรมการแข่งขันคู่แรกนะครับตอนเที่ยงครึ่งของประเทศอังกฤษอีก ซึ่ง เจอร์เกนคล็อปเองเคยยื่นเรื่องนะครับขอเลื่อนเวลาการแข่งขันออกไปตั้งแต่เห็นโปรแกรมในนัดนี้แล้วนะครับก็แสดงให้เห็นถึงว่า เจอร์เกนคล็อปเองมองเรื่องของความฟิตของนักเตะเป็นหลักเหมือนกันเพราะว่าโอกาสพักมันน้อยกว่านะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมและอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นการให้โอกาสนะครับให้กับตัวสำรองแล้วก็วางแผนการเล่นมาค่อนข้างดีตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าผลออกมาแล้วนะครับการมีเจมส์มิลเนอร์อยู่ตรงกลางสนามในเกมนี้และฟอร์มการเล่นของโจโกเมสโอ้โหออกมาแล้วถือว่า เป็น2ผู้เล่นที่เป็น Man of the Match ของเกมนี้ได้เลยทีเดียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดดเด่นกันทั้งคู่เลยการตัดเกมในกลางสนามของเจมส์มิลเนอร์มีผลมากนะครับก็ไล่ตั้งแต่การเริ่มต้นนะครับเขี่ยบอลเลยนิวคาสเซิลเองพยายาม ที่จะ บุกกดดันลิเวอร์พูลก่อนเลยมาแบบเหมือนกับว่าไม่กลัวเลยมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกนิวคาสเซิลอยู่ในฐานะของความมั่นใจนะครับพวกเขามั่นใจในฟอร์มการเล่นของ ตัวเองค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าเขาชนะมา4นัดรวดนะครับแล้วก็โซนตกชั้นสำหรับพวกเขาหมดไปแล้วนะครับพวกเขาเตรียมตัวที่จะผ่าตัดทีมใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าแล้วขณะเดียวกันลิเวอร์พูลนะครับยังมีเกมกลางสัปดาห์กับทางด้านบียาร์เรอัลอีก1นัดแม้ว่านัดแรกจะชนะมา 2-0 แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยังไม่ประมาทนะครับเขาพยายามจะพักตัวผู้เล่นตัวหลักแล้วนิวคาสเซิลเองก็บุกกดดันใส่ลิเวอร์พูลก่อนทันทีเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะตั้งเกมของตัวเองได้นะครับแต่ การส่งเจมส์มิลเนอร์ลงมาเนี่ยนะครับมันสามารถช่วยสกัดกั้นนะครับแล้วก็พยายามตัดเกมนะครับไม่ให้นิวคาสเซิลทำอะไรได้สะดวกมากนักนะครับและใช้เวลาไม่นานนะครับลิเวอร์พูลก็ค่อยๆตั้งเกมของตัวเองขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับการบุกกดดันการเล่นสั้นสลับยาวนะครับการใช้ทั้งดีอาร์สใช้ทั้งด้านข้างอย่างมาเน่โจมตีเข้าไปมันค่อนข้างได้ผลนะครับแล้วก็เริ่มเป็นฝ่ายที่จะครองเกมได้ทั้งหมด หลังจากนั้นขึ้นมา ลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจุดเริ่มต้นก็เป็นความขยันของเจมส์มิลเนอร์แต่มันอาจจะดูเป็นจังหวะ 50-50 สักเล็กน้อยแต่การปั๊มบอลของเจมส์มิลเนอร์ในจังหวะนั้นถือว่าเคลียร์นะครับเพราะว่าดูจากภาพช้าแล้วเจมส์มิลเนอร์เป็นฝ่าย ถึงบอลก่อนแล้วก็บอลโดนจอร์แดนเอเดอร์สันเอาไปเล่นต่อนะครับก่อนที่นาบี้เกต้าจะประสานงานกับ ดิโอโกโชตาและ เกต้าเองก็โชว์ความคลาสสิกของตัวเองออกมานะครับยิงประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนเท่านั้นเองนะครับความกดดันทั้งหลายแหล่ก็หมดไปนะครับมาถึงครึ่งหลัง นิวคาสเซิลเองยกระดับของตัวเองขึ้นมาได้ อย่างน่ากลัวมันเป็นไปตาม pattern ของจังหวะเกมอยู่แล้วนะครับพวกเขาเองหนึ่งอยู่ในช่วงความมั่นใจ2คือพวกเขาเองสามารถ มีสกอร์ตามหลังอยู่เพราะฉะนั้น การที่จะทวงประตูคืนของพวกเขาเนี่ยมันจะต้องเร่งตั้งแต่เริ่มต้นนะครับลิเวอร์พูลเองก็ถอยเป็นฝ่ายไปตั้งรับนิวคาสเซิลพยายามจะไม่ให้ลิเวอร์พูลได้ครองบอลเหมือนกับในครึ่งหลังจาก พวกเขาโดนลิเวอร์พูลครองบอลบุกกดดันมาตลอดครึ่งเวลาแรกเพราะว่า เปอร์เซ็นต์การแข่งขันเปอร์เซ็นต์การครองบอลของลิเวอร์พูลครึ่งแรกสูงถึง 72% นะครับพวกเขาพยายามจะลดช่องว่างตรงนี้มาให้ได้มากที่สุด แล้วก็หวังว่าจังหวะที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ครองบอลเนี่ยพวกเขาจะมีโอกาส แต่ไม้เด็ดของลิเวอร์พูลนะครับในเกมนี้ต้องยอมรับว่ามันมาจากการใช้กับดักล้ำหน้าที่ได้ผลนะครับลิเวอร์พูลเองสามารถเช็คออฟไซด์นะครับใส่นิวคาสเซิลในเกมนี้ได้ทั้งหมด 9 ครั้งตลอด 90 นาที แล้วก็รวมถึงการเช็คออฟไซด์สำเร็จในลูกที่ คาเมลอนนะครับยิงประตูผ่านอาริซงเข้าไปนั่นก็โดนจับเป็นลูกล้ำหน้าเพราะฉะนั้นถือว่าเกมนี้ ลิเวอร์พูล เช็คไลน์กันได้ดีเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับนะครับแต่ข้อเสียที่ชัดเจนนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้เราคงต้องบอกว่ามันมาจากความผิดพลาดจากโอกาสยิงประตูของตัวเองนี่แหละครับที่ทำให้ตัวเองกลายเป็น แบกความกดดันเองในช่วงท้ายเกมนะครับลิเวอร์พูลในนัดนี้นะครับสร้างจังหวะจบสกอร์นะครับได้ถึง 24 ครั้งนะครับแล้วก็ยิงตรงกรอบได้ 10 ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นได้ 1 ประตูเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้10 ครั้ง 1 ประตูของลิเวอร์พูล มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูค่อนข้างจะยากแต่สิ่งหนึ่งที่แปะชอบก็คือการเปลี่ยนตัวที่ถูกจังหวะของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปสังเกตครับเขาเองรีบจัดการเลยนะครับส่งทั้ง ฟาบินโญนะครับลงสนามมาก่อนแล้วก็ส่งเอาทางด้านซาร่านะครับขึ้นไปค้ำหน้านะครับก็ทำให้มาประคองแดนกลางและพอท้ายที่สุดส่งติอาโก อัลคันตาร่าลงมาอีกหนึ่งคน นั่นหมายความว่านี่คือลิเวอร์พูลชุดใหญ่แล้วนะครับกลางนี่เป็นฟาบินโญนะครับเป็นนาบี้เกต้าเป็นติอาโกคันตาร่าหน้าเป็นดีอาร์สนะครับเป็นโชต้าเป็น ทางด้าน โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่จะค้ำยันนิวคาสเซิลกลายเป็นผู้เล่นชุดใหญ่มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะ ทำอะไรได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งเราจะสังเกตได้เลยว่า กองหน้านิวคาสเซิลนะครับแม้ว่าพวกเขาจะดีขึ้นมาแล้วในระยะหลังก็ตาม แต่ดูเหมือนว่ากองหน้าของพวกเขายังไม่ใช่ กองหน้าที่อันตรายมากนักนะครับในเกมนี้เราจะเห็นได้จากจังหวะสุดท้ายการสร้างจังหวะการสร้างโอกาสหากนิวคาสเซิลในเกมนี้นะครับมีกองหน้าดีๆนะครับมีกองหน้าที่อันตรายแล้วก็ไม่ปล่อยให้แม็กซิแมงเล่นอยู่คนเดียวแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับที่จะ คว้า3แต้มออกมาได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับมันมาจากจังหวะที่พวกตัวเองทิ้งไปทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างจะเกิด ภาวะความกดดันท้ายเกมแต่ก็เอาตัวรอดมาได้เพราะฉะนั้น เป้าหมายของลิเวอร์พูลในเกมนี้จบลงแล้วนะครับ3แต้มที่ทีมต้องการนะครับก็ มากันเรียบร้อยนะครับการขึ้นไปกดดันนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ก่อนก็มาแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวว่าในช่วง 5 ทุ่มครึ่งนี้ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับจะทำอะไรได้บ้างใน เกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าลิเวอร์พูลทำเป้าหมายที่สำเร็จและที่สำคัญคือลิเวอร์พูลเองก็ไม่เสียประตูเป็นนัดที่ 21 ของฤดูกาลนี้นะครับเป็นการทำการไม่เสียประตูนัดที่ 21 ของทีมแล้วก็เป็นนัดที่ 20 ของอาริซงเบเกอร์นะครับขึ้นนำเป็นการชิงถุงมือทองคำในฤดูกาลนี้นะครับเห็นได้เลยว่าลิเวอร์พูลเอง กำลังมาได้อย่าง ยังไม่มีเบรกเลยนะครับแล้วได้แรงหนุนแรงใจจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปคือการต่อสัญญาของเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับก็ทำให้ขวัญและกำลังใจของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะ อยู่ในช่วงที่พีคมากนะครับและดูจาก ในเกมนัดนี้นะครับก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรในเรื่องของตัวผู้เล่นมากนักนะครับแล้วก็มองการไกลไปได้เลยว่าเกมระหว่างลิเวอร์พูลนะครับกับทางด้านบียาร์เรอัลที่จะเตะกันในวันอังคารเนี้ย ชุดใหญ่แน่นอนนะครับเจอร์เก้นคล็อปเก็บไว้หลายคนเลยทีเดียวใส่ชื่อเป็นตัวสำรองก็ทำให้ สถานการณ์ในวันอังคารก็ยังเป็นอะไรที่น่าติดตามไปนะครับก็จากผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลสร้างสถิติการครองบอลในเกมนี้ได้ 65% เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าจาก 72% ในครึ่งแรกเหลือ 65% ในครึ่งหลังเมื่อจบเกมเนี่ย ก็นิวคาสเซิลเองเขาก็ยกระดับของตัวเองขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ ลิเวอร์พูลเองในเกมนี้ก็มี สถิติ การทำฟาวล์นะครับของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเท่าๆกันเลยทำฟาวล์กันทีมละ 11 ครั้งนะครับการสัมผัสบอลลิเวอร์พูลกินขาดเลยครับ712 ครั้งนะครับจ่ายบอลกันทั้งหมด 516 ครั้งนะครับเหนือกว่าทางด้านนิวคาสเซิลอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะนิวคาสเซิลทั้งเกมจ่ายบอลกันได้แค่276 ครั้งนี่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเกมนัดนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู ตารางอันดับคะแนนนะครับลิเวอร์พูลเองตอนนี้สร้างผลต่างประตูได้เสียขึ้นไปถึงบวก 64 คะแนนแล้วนะครับหลังจากที่แข่งมากกว่านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น1นัดแล้วก็ทำแต้มไปถึง82 คะแนนนะครับแซงซิตี้ไป2คะแนนก่อนเพราะฉะนั้นแล้วคืนนี้ห้ามพลาด ใครมีเวทมนต์คาถาดีๆก็คงต้องสวดเอาใจช่วยให้ทางด้านลีดส์นะครับยูไนเต็ดนะครับ แผงฤทธิ์ นะครับไม่ต้องถึงแพ้หรอกขอให้ลีดส์มีแต้ม ลิเวอร์พูลก็จะจบสัปดาห์นี้ด้วยตำแหน่งจ่าฝูงแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่นอนกันนะครับ 5 ทุ่มครึ่งก็หวังว่าคงจะมารวมมากองกันอยู่ที่หน้าจอเพื่อที่จะ ช่วยกันเชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับไหนลองมาดูกันนะเนี่ย คุณอัครพลนะครับ ก็สวัสดีครับพี่แปะ ดีเราฟิตอยู่เลยเอาเลยมีโอกาสเขาทำเยอะมากใช่ครับลิเวอร์พูลเองก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับการจัดตัวผู้เล่นการทำอะไรต่างๆนานามันทำได้ง่ายและทำได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ เจอร์เก้นคล็อปเองก็พยายามจะรักษาความฟิตของนักเตะด้วยการแบ่งเฉลี่ยกันเล่นอย่างนี้ครับการ rotation มาโดยตลอดก็เลยทำให้ ความสมบูรณ์ของนักเตะลิเวอร์พูลสามารถที่จะวิ่งได้ตลอด 90 นาทีอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ คุณไม่มีอะไร 100% นะครับบอกว่าโจโกเมสครึ่งหลังเล่นได้เนียนมาก ผมว่าโจโกเมสเล่นครึ่งหลังและครึ่งแรกได้เนียนหมดนะครับมีอยู่แค่จังหวะเดียวคือจังหวะที่เขาโดนใบเหลืองนั่นแหละ แต่มันก็เป็นการตัดฟาวล์ที่ฉลาดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ถ้าพูดถึงเรื่องการตัดฟาวล์แล้วนัดนี้ลิเวอร์พูลเองก็พยายามที่จะตัดฟาวล์ให้ไกลกรอบเขตโทษตัวเองไปให้มากที่สุดนะครับการตัดเกมตั้งแต่แดนในนิวคาสเซิลเพื่อการเกมโต้กลับนัดนี้ลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีนะครับบอกแล้วว่าข้อเสียของลิเวอร์พูลในเกมนี้มีแค่อย่างเดียวคือการใช้โอกาสเปลืองในการยิงประตูนะครับ คุณง่อนตัวจืดนะครับบอกว่ายิงใครยิงใครยิงมันเลยหน้า 3-4 คนนั่นแหละครับก็เห็นอาการของเจอร์เก้นคล็อปไหมครับ เจอร์เก้นคล็อปยังโมโหเลยเพราะว่าเอาเข้าแล้วจริงๆถ้า ย้อนกลับไปอีกสักนัด2นัดก่อนหน้านี้ก็เราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลมีการประสานงานกันในแดนหน้าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการ ช่วยกันเล่น แล้วก็ไม่ได้หวงบอลมากนัก แต่เกมนี้ดูเหมือนกับว่าทุกคนดูจะพยายามที่จะมีชื่อเป็นคนยิงประตูให้ได้นะครับ เพราะจังหวะมัน อย่างที่บอกบางทีมันจังหวะมันหน้าหมันเขี้ยวครับ เป็นกองหน้ามันได้มาแบบบอลมาแบบนี้ก็เลยพยายามที่จะซัด ถ้าซัดเข้าไปมันก็จบ ซัดไม่เข้ามันก็จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องถูก ต่อว่าถูกเพ่งเล็งกันไปนะครับ คุณโปรโมทนะ อ๋อ สวัสดีครับพี่โปรโมทโอนิซึกะนะครับ คุณโรเมโอดักบอกว่าสวัสดีครับ เราจะเชียร์ลีดต่อ ครับ มันเป็น จะบอกว่าเป็นหน้าที่เปล่าก็คงใช่อ่ะ <laughs> นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราทำภารกิจของเราสำเร็จแล้ว ภารกิจต่อไปสำหรับเราก็คงจะต้องเป็นการไปเอาใจช่วยลีดส์ยูไนเต็ดเพื่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาด เพราะว่าการชิงชัยใน 3 รายการที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมันมีรายละเอียดอยู่ตรงที่ว่าทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็ทั้งFA ครับ เราสามารถที่จะเอาชนะ และคว้าแชมป์2รายการนี้ได้ด้วยตัวเอง ด้วยการชนะทั้งหมดมันก็จะจบ แต่สำหรับพรีเมียร์ลีกแล้ว หากลิเวอร์พูลชนะรวด มันยังมี factor ที่ต้องให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดสักหนึ่งนัด มันถึงจะมีโอกาสคว้าแชมป์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันก็เลยทำให้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ทุกคนยังจำเป็นที่จะต้องเอาใจเชียร์ คู่แข่งทุกทีมที่ถูกตรงข้ามแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่ลิเวอร์พูล ต้องไอ้นี่นะครับ ต้องเอาชนะ เกมของตัวเองให้ได้ทั้งหมดซะก่อนนะครับ คุณไมค์ริเวอร์บอกว่าโจโกเมสเล่นนิ่งเยอะขึ้นครับ ก็ เป็นอย่างนี้ครับ โจโกเมสหลังจากเจ็บบาดเจ็บหนักจากฤดูกาลที่แล้วมาเขาแทบจะไม่ค่อยได้มีโอกาสกับลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การได้ลงสนามในช่วงแรกๆนะครับที่กลับมา เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาหายจากอาการบาดเจ็บมาพร้อมกับเฟอร์จิลฟานไดเฟอร์จิลฟานไดสามารถกลับมาลงเล่นได้ตั้งแต่ต้นฤดูกาล ขณะที่โจโกเมสในช่วงต้นฤดูกาลนั้นเขายังกลายเป็นว่าเป็นบอลเสียจังหวะไปนะครับ การจับจังหวะต่างๆ นานาของเขามีปัญหา แต่จากการซ้อมมันอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้ลงสนามเนี่ยก็ดูให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่โอกาสของเขามันกลับน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลังจากการมาของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ แล้วฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของ โจเอลมาติปมันก็ต้องยอมรับแหละครับว่าที่ว่างของโจโกเมสในตำแหน่งนี้มันก็น้อยลงไป ทีนี้มันก็เหลือแต่ตำแหน่งของแบ็คขวาที่โจโกเมสก็เล่นได้นะครับ เมื่อเขาสามารถ เมื่อเจอร์เกนคล็อปให้โอกาสเขา มันก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง แล้วเขาก็แสดงฝีมือออกมา นั่นหมายความว่า เราได้เห็นแล้วนะครับว่าโจโกเมสเนี่ยยังมีประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลนะครับ มันกลายเป็นว่าเขากลายเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์สำหรับ ลิเวอร์พูลไป เพราะสามารถที่จะไปเสียบแทนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ได้นะครับ เล่นแบ็กขวาก็ standby ให้กับทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ได้ หรือจะสลับกันเล่นกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ดูแล้วถ้าโกเมส งัดฟอร์มอย่างนี้ออกมาได้เรื่อยๆ ข่าวคราวที่ว่าเขาอาจจะต้องย้ายทีม ก็ คงต้องมาดูกันว่าเจอร์เกนคล็อปจะยอมไหมนะครับ แต่ดูแล้วเจอร์เกนคล็อปแทบจะไม่ค่อยยอมปล่อยลูกทีม ที่ตัวเองซื้อมาออกไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆแล้วโจโกเมสเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เจอร์เกนคล็อปค่อนข้างชอบนะครับ มีความเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในแผนของเจอร์เกนคล็อปมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ฟอร์มของเขาในหลังๆเนี่ยน่าจะเข้าตาขนาดแฟนบอลเนี่ยยังเห็นกันชัดเจนอย่างนี้เลย รับประกันเลยว่าเจอร์เกนคล็อปเองต้องประทับใจแน่ๆนะครับ คุณพรพลนะครับถามว่าพี่ว่าลีดต้านไหวไหมครับ คือลีดยูไนเต็ดเอง ถ้าจะนับเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการตกชั้นแล้วเนี่ย มันก็ดูบางเบาและสบายกว่าทางด้านเอเวอร์ตันนะครับ หรือเบอร์ลี่ เพียงแต่ว่า ลีดยูไนเต็ดมีข้อเสียในเรื่องของ แนวรับที่เสียประตูง่ายห่วงแค่อย่างเดียวเองนะครับ แต่ก็หวังว่าไอ้วิ่งลูกวิ่งสู้ฟัดของพวกเขาเนี่ย ถ้าเขาสามารถที่จะปรับตัวเองขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่เปลี่ยนกุนซือมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูจะกระชับขึ้น เสียประตูได้ยากขึ้น ไม่เสียประตูแบบไหลเป็นน้ำไม่ได้บุกแบบเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนแต่ก่อน ก็น่าจะมีโอกาส เพราะว่าเกมของลีดยูไนเต็ดมันเป็นเกมรับแล้วโต้ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ และแม่นยำเรื่องพละกำลังไม่ต้องพูดถึงเด็กชุดนี้ลีดยูไนเต็ด การันตีมาอยู่แล้วนะครับว่าวิ่งสู้ฟัดกันทุกคน เพราะฉะนั้น ถ้าลีดยูไนเต็ดสามารถที่จะยันแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาไว้ให้ได้ยาวๆก่อน ความกดดันจะกลับไปอยู่ที่แมนซิตี้เองนะครับ เพราะอย่าลืมว่าพวกเขาเองมีเกมหนักนะครับในกลางสัปดาห์นี้เหมือนกัน ที่จะต้องออกไปเยือน เรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเป็นถ้วยความหวังที่ซิตี้อยากได้มากๆเหมือนกันนะครับ เขาเองเหลือ 2 รายการคือพรีเมียร์ลีกกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นถ้าสมมติลีดค้ำยันได้นะครับ ก็ได้ยาวนานที่สุดเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆ เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้เป็นเหมือนหลายๆนัดนะครับซิตี้แม่งใช้เวลาแค่ 3 นาที 5 นาที 7 นาทีก็ยิงแล้ว ถ้าลีดต้านได้ 0-0 ครึ่งแรกนะครับ ผ่านไป 60 นาทียัง 0-0 อันนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่แน่เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยแล้วกัน เพราะลิเวอร์พูลเองก็สามารถที่จะเก็บ 3 คะแนนเอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลองเช็คดูนิดนึงนะครับ ว่า มีอะไรที่เพิ่มเติมไหมอ๋อได้พูดไปแล้วนะครับ เรื่องของอลิซงเบเกอร์นะครับลุ้นถุงมือทองคำอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับทำสถิติชนะนัดที่ 42 ในทุกรายการแข่งขันของฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ เพราะคงไม่มีใครเชื่อเลยว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้ จะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องมากขนาดนี้นะครับ เพราะอย่าลืมว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วทีมยังเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บ ยังมีเรื่องของการไม่ได้เสริมผู้เล่นเลย ยังนั่งบ่นกันอยู่เลยซื้อแค่อิบราฮิมาโกนาเต้เข้ามาแค่ตัวเดียว แล้วจะไปสู้อะไรต่างๆนานานะครับ แต่เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา กลายเป็นว่าเจอร์เกนคล็อปได้ทีมชุด ที่สมบูรณ์ที่สุดนับตั้งแต่เขาคุมทีมลิเวอร์พูลมาซะอย่างนั้น นักเตะหลายๆคนที่มีอาการบาดเจ็บ อย่างนาบี้เกอิต้าที่เจ็บบ่อยๆ กลายเป็นว่าได้โอกาสลงสนามมากขึ้นนะครับ การที่มีทางด้านติอาโกกันทาร่าเริ่มฟิตกลับมาแล้วก็เริ่ม top form กลายเป็นจอมทัพแม่ทัพที่ทีมขาดไม่ได้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างตรงนี้มันทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่เอาชนะคู่แข่งได้ค่อนข้างเยอะ แพ้ค่อนข้างยาก ยิงได้เยอะเสียประตูน้อยไปซะอย่างนั้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมีเฟอร์จิลฟานไดค์กลับมาเป็น จอมทัพนะครับในแนวรับของลิเวอร์พูลอีกครั้งนึงเนี่ยมันก็เลย ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะ เอาจริงๆนะครับ มาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ถ้าลิเวอร์พูลเอง อันนี้ไม่ได้ ว่าอะไรนะ ถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์อะไรได้ใน3รายการนี้ เอาจริงๆในความรู้สึกโดยส่วนตัวของผมแล้วก็ ไม่ได้เสียใจอะไรนะ เพราะผมคิดว่าพวกเขาทำดีที่สุดแล้วจริงๆ มาได้ไกลกันถึงขนาดนี้ ก็ถือว่าไม่ถ้าจะต้องเสียใจก็ คงเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเสียใจแล้วอะนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆเลยก็คือว่า เราจะหาฤดูกาลไหนที่มีความสุขในการดูบอลได้มากเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่เจอร์เกนคล็อปต่อสัญญาด้วย ถ้าจะได้แชมป์ทั้งหมดแปะถือว่ามันเป็นโบนัสสำหรับ สิ่งตอบแทนที่ นักเตะทุกคนทุ่มเทเล่นกันมาตลอดฤดูกาลแล้วแปะคิดอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ทุกถ้วยแหละครับ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลหลังจากนี้ไปมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือใครนะครับที่เข้ามา ดูย้อนหลังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเช่นกันนะครับ แปะเองยังมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ ชื่อแปะปากมากเหมือนกันยังไงฝาก เพื่อนๆนะครับ เข้าไปกด Subscribe กดติดตาม เป็นการช่วยเหลือแปะกันสักนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ก็ว่าพยายามจะหาเรื่องราวนะครับ จะหารายละเอียดอะไรต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหาโอกาสมาไลฟ์หาเรื่องราวอะไรมานั่งคุยนั่งเล่นกันนะครับ นี่ก็เข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาลแล้ว ก็อาจจะมีอะไรปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมขึ้นในเพจนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทั้งเห็นข้อความเห็นอะไรก็ ติชมกันได้นะครับ เห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับคืนนี้ เพราะว่าหลายคนอยากจะไปดูเกมฟุตบอลกัน ก็อยู่ในช่วงระหว่าง การแข่งขันกันอยู่นะครับ ก็ช่วงท้ายนี่แปะก็ อยากจะฝากสำหรับคอบอลนะครับ ที่ตามหาเว็บที่มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้า ค่าน้ำสูงเสียดฟ้า ผมขอแนะนำยูฟ่า800 นะครับ เว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานาน แล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลย ย้ำนะครับยูฟ่า800 นะครับจำง่ายๆแค่ 800 นะครับ ใครอยากจะ รักลุ้นก็ลองเข้าไป LINE แอดยูฟ่า800 นะครับ คุณ ศักดิ์สอนบอกสนับสนุนทุกช่องทางครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็พยายามจะหาอะไรที่เขียนแล้วมันเป็นประเด็นที่แตกต่างจากเพจลิเวอร์พูลอื่นๆเขามานำเสนอนะครับ เพราะเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆ ก็ เดี๋ยวนี้เพจลิเวอร์พูลมันเยอะก็อาจจะหาอ่านกันได้ง่ายๆเขาพยายามจะ เอาอะไรที่มันเป็นฉีกแนว แล้วก็เป็นประเด็นที่มัน ไม่ซ้ำคนอื่นเขามานำเสนอในเพจนะครับยังไงก็ฝากไว้เพื่อนๆแล้วกัน แล้วก็มีโอกาสก็จะกลับมาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงวันนี้แปะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจจะเจอกันแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเดี๋ยว จะต้องไปเขียนงานต่อแล้วครับ เพราะว่าทั้งเพจรับผิดชอบอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วย ก็เลยจะรีบไปเขียนงานต่อก่อน แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราจะกลับมาไลฟ์สดคุยกันใหม่นะครับ ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แปะลาไปก่อน สวัสดีครับ